ดีมากครูดูนะดูว่าเธอรีแลกซ์กันขนาดไหนคาบสุขศึกษาก็เหอะใช่ไหม เอานี้มาเหมือนก็ออกกำลังกายกายบริหาร วิชาสุขศึกษานะเนี่ย กายบริหารแล้วมีเสียงเพลงประกอบ ไม่เล่นลูกไม่เล่น
เดินอยู่นี่แหละ
เห็นไหมสมัชชาเห็นป่ะ มาดิมาข้างหลังตรงนั้นขึ้นหน้ามาหน่อยขึ้นหน้ามาหน่อย ขึ้นหน้ามากระจายมา One way ticket ครูก็ไม่ได้หรอก แต่เพลงนี้นานมากแล้วล่ะ เท้าเธอเขาพร้อมกันเลยเห็นไหมล่ะเล่นก็เตะเท้า นั่งแล้วนั่งแล้วผู้หญิงไม่เอาไม่เอา